ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของพ่อเพชรบูรณ์โค้งสุดท้ายเลขผีนางรำนะคะพ่อบอกว่าผีนางรำงวดนี้มั่นใจนะคะ เพิ่นอยากชมอยากเบิ่งหนังกลางแปลงนะคะ มั่นใจว่าเลขงวดนี้ต้องเข้าได้เบิ่งหนังกลางแปลงแท้ๆนะคะ ผีนางรำมาสองตนนะคะ ผู้พี่ให้เลข3ตัวหางเดียวนะคะ ผู้น้องก็ให้3ตัวคือกันนะคะ มั่นใจว่าเลขงวดนี้ต้องเข้าต้องได้เบื้องนางกลางแปลงตัวที่เพิ่นให้นะคะ เป็นเลข3ตัวจะเป็นตัวได้จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเพชรบูรณ์โค้งสุดท้ายเลขผีนางรำงวดวันที่16กุมภาพันธ์2568นะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับผม
เป็นยังไงค่ะฝันดีบ่ใกล้มือมามีโค้งสุดท้ายบ่
อืม ก็คิดว่าสิคือสิเขาทาอยู่
ผีนางรำมาเข้าฝันอยู่บ่ค่ะพ่อ
อันแล้วไปเอามือวันผ่านเดี๋ยว
ค่ะ
ทำพิธีขอมือวันผ่านมานี่แหละ วัน
ค่ะ
วันก่อนบุญมั้ง เพราะว่างวดนี้เขาต้องได้เบื้องหนังแท้ท่านว่า
อืม
มันจะเป็นยังไง งวดนี้จังไดก็ต้องเบื้องหนังว่าท่านว่า
อืม
เขามีความมั่นใจสูงอยู่
มั่นใจสูง
เอาผีก็หูจักความคือคนนี่ตัวว่าซั่นดอก
<laughs> เสี่ยว เบิ่งหนังสอดแจ้งบ่คันเลขเขา
ตัดกันถือสองตัวก็บ่ซอดละกันถือสามตัวตรงก็ยังซอดละ
ค่ะ อืม
ก็บอกไปจังซั่นแล้วก็บอกกับเขาเนาะ
เพิ่นมา ทั้งสามตนเลยบ่พ่อผีทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยบ่
อืม
อืม
ในสามตัว
พ่อเพชรบูรณ์
มึงแต่ว่ามันสิเข้าสามตัวตรงหรือมันสิเข้าสองตัวจังไรก็
อืม
เขาก็บ่ทันแน่ใจแล้วเนาะ
จ้า บ่มีผู้ใดรู้ดอกพ่อว่าเลขมันสิออกตัวใด
เพอผีบ่ มาเป็นผู้หมุนด้วย
แม่นค่ะ
กันผีหมุนเองแล้วสิเสียได้เต็มร้อยเนี่ย
ค่ะ เพิ่น
มันมาเข้ากับพวกเลขดังกับโอ้ยกันตัดสองตัวเข้ากับเลขดังกับมี
ค่ะ
เลขดังเขาสิบอกอยู่หรือติหมดนี่
เอา <laughs> ออกได้ทุกตัวแล้วพ่อเลขแต่00ก็ออกได้
กันนางลำแม่นกับเลขดังแม่นก็สิแม่นตัวเดียวกันนี่ตัวเนาะ
ค่ะ
หาพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ๋อ เอา นางลำผู้พีนั่นให้059
059
เลขอันน้องสาวงวดนี้ให้3ตัวให้452
452
นี่ละผู้หนึงกับผู้หนึงละได้เบิ่งหนังแท้มันวางสิ
อืม
อยากเบิ่งหนัง เอามาให้เบิ่งนั่นเบิ่งมันแหมสั่นมันเบิดไว้โพดไว้สั่นว่า
<laughs>
หนังสามเรียงนอนเบิดไว้ตัว
เราผีผู้ชายที่เป็นหัวหน้าเพิ่นผีหลังเขาเพิ่นบ่มานำหมู่บ่พ่อ
หัวหน้าเนี่ยติดประชุมบ่ได้มา
อ๋อผีก็มีประชุมเนาะ
มีแต่พี่กับน้องล่ะลงมา
เพิ่นเน้นตัวใดนี่พ่อ059กับ42
ต่อน้ำเหล็ก
452เพิ่นเน้นตัวใด
นิ่น059
เน้นที่059
ของผู้พี่ ส่วนมากของผู้น้องมันอยากติดแตะเหล็กรางหลาย
อืม059ถ้าเขียนกลับกันถ้าตัดเนาะถ้าตัดมันจะเป็น05 09
05 09 59เด้อกลับเอา
59ถ้าเลข3ตัวเขียนกลับกันมันจะเป็น950สรุปว่า พ่อเพชรบูรณ์โค้งสุดท้ายงวดวันที่16กุมภาพันธ์2568เลขผีนางรำมา2ตน ผีนางรำผู้พีเนี่ยให้059ผู้น้องให้452เน้น059นนทิยาตัดให้05 09 59เลข3ตัวถ้าเขียนกลับกันจะเป็นตัวกันจะเป็น950นนทิยาลงถูกบ่ค่ะพ่อ
ถูกลูกถูก
มือเลขออกจะมีโค้งสุดท้ายอีกบ่เพื่อเพิ่นมาเปลี่ยนแปลงตัวเลข
กะนั่นเขาก็ล้อเบิ่งเอาคันเห็นพอโทรมาก็แสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือมีหยังกันพอบ่โทรก็คือนิ่งตัวนี้เลย
เพราะว่าผีนางรำมือเลขออกเพิ่นชอบมาบอกว่าเลข เคลื่อนเลขเคลื่อนเลข
แม่น
บ่อยู่จั่งซี้นะ
นั่นละก็ตอนเช้าของมือเล็กออกก็ คันมันมาก็สิอยู่ประมาณ 2-3 โมงเช้า
ค่ะ
เอาไกลนี่ไปก็แสดงว่าเห็นพ่อโทรไปบอกก็โอเค
แสดงว่าโตเก่า
ตัวเก่า เพราะว่าเขาก็รับปากว่าเขาสิได้เบิ่งหนังก็สิถือกว่า
เพิ่นอยากเบิ่งหนังกลางแปลงเนาะ
แม่น
ให้แต่3ตัวเน้นเน้น อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเพชรบูรณ์เลขผีนางรำนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ เพิ่นบอกว่างวดนี้ได้เบิ่งหนังแท้นะคะ แท้บ่แท้ออกบ่ออกใช่บ่ใช่บ่มีผู้ใดรู้นะคะนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ สรุปว่าผีนางรำมาสองตน ผู้พี่กับผู้น้องนะคะผีนางรำอยู่ตีนเขานะคะ เป็นศาลล่างนะคะ เพิ่นมาให้059นะคะ ผู้พีนะคะ ผู้น้องให้452นะคะ เพิ่นบอกว่าเน้น059นนทิยาตัดให้05 09 59นะคะ เลข059เขียนกลับกันมันจะเป็น950นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ เป็นเลขผีนางรำนะคะเฮาก็มาลุ้นนำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ มื้อเลขออกถ้าเพิ่นเปลี่ยนแปลงตัวเลขนนทิยาจะลงเป็นคลิปด่วนๆให้นะคะ ถ้าบ่เห็นลงคลิปแสดงว่าจบม้วนเดียวนะคะนนทิยาก็ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของพ่อเพชรบูรณ์เลขผีนางรำนะคะ